สำหรับคนไทยรถที่เราจะนึกถึงเรื่องของความกว้างขวางและความประหยัด จนหลายคนเอาไปทำรถแท็กซี่ ทุกคนต่างคิดถึงรถ Toyota Altis และตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ประหยัดตัวเล็ก 1.6 ตัว G นะครับ มันมีความลับอะไรรถรุ่นนี้ถึงบอกว่ามีความประหยัดมากๆนะครับป๋าแนะนำเลยมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Dual VVTi นะครับ ก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยมีเป็นหัวคู่นะครับ แล้วก็ใช้ระบบหัวฉีดแบบผันแปรกับอุณหภูมิ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ และคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถไม่มีประวัติการชนแน่นอนนะ คุณดูฝากระโปรงหัวน็อตกระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับ Toyota Altis ที่เขานิยมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องห้องโดยสารที่กว้างขวางนะฮะคุณดูนะ แถวหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมาะกับผู้โดยสารเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายกว้างขวาง และคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะ เบาะหนังคุณดูนะ สภาพดีสภาพเอี่ยมๆกริบๆดูแลรักษาง่ายแบบนี้นะครับ ออปชั่นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction 1ข้างนะครับ แล้วก็มีรองรับระบบวิทยุจัดเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ในความประหยัด และห้องโดยสารกว้างขวางแบบนี้นะครับ ต้องถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 เท่านั้นเอง ค่าซ่อมบำรุงถูกมากๆ ถ้าคุณลูกค้าสนใจลองมาสอบถามรายละเอียดคันนี้ได้เลยนะครับ